มาได้ครับมื้อนี้มาเฮ็ด ผัดพริกแกง ใส่หน่อเหลียง ใส่พริกแกงลงไปเด้อ พริกแกงนะ นี่เมนูไก่เนาะ พริกแกง หอมแล้ว หมู ไป เอาใส่จานครับ ใส่น้ำอุ่นจักหน่อย ก็กินไปนี่ กินดีครับ อย่างแรกนะครับ แล้วอย่างแรกที่ใช่เนี่ยผัก ใส่ลงไป หน่อเหลียง นี่เด้อมีถั่วมีหน่อเหลียงเด้อใส่ไป ผัดไป สักหน่อย เบาไฟนะไฟแห้งหมด ไปเด้อผงนัวเด้อเนี่ย ชูรสเราจะมัก ผงนัว เอาไปนะครับน้ำปลากีตากัน แล้วดิ น้ำตาลนะครับ โอ้ กินใส่ได้เลย โอเคครับ เราไปพอกันตอนจัดจานนะครับ มื้อนี้เด้อกับข้าวบ้านยาย ยายเฮ็ดกับข้าวให้กินเนี่ย อันนี้ยายเฮ็ดให้กิน ต้มกระดูกหมูใส่ผักกาดดองอันนี้ก็เฮ็ดเองเด้อ ครับ อันนี้ก็มากินข้าวให้พี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งละ เอายายกินตัวกินยายอย่านั่งเบิ่ง เออ
มาปู่ย่ามา
อ่ากินกินข้าวเด้ออืม
ตกกินในคำเยอะๆเลย
แซ่บแบบ ที่เด็ดของงาน เฮ็ดเอง อืม ครับ ว่าอย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เรากดกระดิ่งให้พ่อหมีนำเด้อ มีแต่คนเบิงบ่มีคนกด sub กด sub ให้พ่อหมีเด้อเป็นกำลังใจให้ ก็ อี พี ต่อไปที่เฮ็ดหยังก็ถ้าเบิ่งต่อไปเด้อ ก็ สำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายครับ